นกเค้าแมวตัวใหญ่แผดเสียงข่มขวัญจนไอ้เม่นซึ่งนอนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าผวยสะดุ้งโหยง ม่านสีหมึกมืดดำของผืนป่ายามราตรีด้านนอก ที่มันพยายามจะหลับตาเพื่อให้หนีพ้นสร้างความพรั่นพรึงให้มันอีกครั้ง คืนนี้มันมานอนเฝ้าไร่ข้าวโพดกลางป่ากลางดอยของครอบครัว ด้วยว่าตาผุยผู้เป็นพ่อไม่ว่างต้องไปทำธุระในเมือง ซ้ำแม่ก็ต้องเลี้ยงน้องอายุ3 ขวบที่บ้าน ฉะนั้น ผู้ที่ต้องมาเฝ้าไร่ไม่ให้ถูกฝูงหมูป่าเข้ามากินจนเกิดความเสียหายได้ก็ต้องเป็นมันเท่านั้นไม่ใช่ใครอื่น อาวุธเพียงอย่างเดียวที่ตาผุยให้ติดตัวไว้ก็คือลูกซองเดี่ยวใบคาน กับลูกปืนอีก7 นัดเอาไว้ให้ยิงไล่หมู เพราะป่าแถบนี้แม้จะอยู่บนดอยสูงแต่ไม่มีอันตรายอะไรให้น่าหวาดหวั่น เสือสางสัตว์ร้ายนั้นไม่ต้องไปถามถึงไม่มีให้เห็นมาหลายสิบปีแล้ว แต่สิ่งที่ไอ้เม่นหวาดกลัว หาใช่เสือสางสัตว์ร้ายแต่อย่างใด ไร่ตะก้อมต่างหากเล่าที่น่าพรั่นพรึง ตะก้อมเป็นชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกันกับไอ้เม่น แกมีสวนมีไร่อยู่กลางป่ากลางดอยเฉกเช่นที่ชาวบ้านแถบนี้มี แต่แล้ววันหนึ่ง เมียของตะก้อมร้องห่มร้องไห้แหกปากโวยวายลั่นตลาด นางอยู่ในชุดที่เพิ่งกลับหรือกำลังจะไปไร่อย่างเช่นทุกวัน ข่าวร้ายที่พร่ำออกมาจากปากนางนั้นทำให้หลายคนในหมู่บ้านที่ได้ยินถึงกับผวา ตะก้อมตายแล้ว เมียของตะก้อมบอกว่า เมื่อเช้ามืดนี้นางฝันประหลาด ฝันว่าตะก้อมซึ่งไปนอนเฝ้าไร่ดังเช่นที่ทำประจำกลับมาหาที่บ้าน มาถึงก็ก้มหน้านั่งร้องไห้ ด้วยความแปลกใจ นางจึงเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สภาพที่เห็น ตะก้อมเงยหน้าขึ้นมา แล้วลูกตาหายไปข้างหนึ่ง ซ้ำกะโหลกยังเป็นรูโหว่เห็นวิวทิวทัศน์ด้านหลัง
แม่มึงเอ้ย ข้าตายแล้วนะ
ตาก้อมบอกเสียงยานคาง ร้องไห้เสียงเย็น น้ำตาที่ไหลบ่าออกมานั้นเป็นสายเลือด จากนั้นนางก็สะดุ้งตื่น ยังไม่ทันได้ลุกออกจากที่นอน ก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่ง เดินตัดผ่านนอกมุ้งออกไปทางหน้าบ้าน ด้วยว่าอยู่กินกันมาก็ไม่ใช่น้อยปี รูปร่างของผัวรัก แม้จะเห็นเพียงเงารางๆนางก็จำได้ พ่อมึง พ่อมึง กลับมาตอนไหนน่ะ เมียตะก้อมร้องเรียก แต่ผัวไม่ขานรับ เอาแต่เดินผ่านวูบวาบให้เห็นแวบๆแต่พอนางมุดออกนอกมุ้งก็ต้องพบกับความฉงน เพราะภายในบ้านไม่มีใครเลย ซ้ำประตูหน้าต่างทุกบานยังลั่นดานในไว้เหมือนตอนก่อนเข้านอนอีกด้วย เห็นแบบนี้ก็เกิดอาการใจไม่ดีขึ้นมาเป็นกำลัง คว้าเสื้อผ้าเข้าไร่สวมทับชุดนอนคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วบึ่งฝ่าความมืดปุเลงปุเลงขึ้นไปตามทางดินที่ชาวบ้านตัดไว้สำหรับขึ้นไร่ ไม่นานก็ไปถึงห้าง ร้องเรียกหาผัว กลับไร้เสียงตอบ เห็นเพียงแสงตะเกียงวับแวมออกมาจากในห้างเท่านั้น พอไต่กระไดขึ้นไปก็แทบล้มหงาย ตะก้อมนอนหงายผึงจมกองเลือด ข้างกายมีปืนลูกซองวางทิ้งไว้พร้อมกับผ้าชุบน้ำมันสำหรับทำความสะอาด สภาพศพเหมือนที่เห็นในฝันไม่มีผิด กระสุนเจาะกะโหลกจนทะลุตาหายไปข้างหนึ่ง เมียตะก้อมสติแตกควบมอเตอร์ไซค์ลงมาตรงไปตลาดเพื่อบอกข่าวร้าย ไอ้เม่นก็ดันอยู่ในเหตุการณ์ที่เมียตะก้อมเล่าถึงสภาพศพ กับการที่วิญญาณมาบอก และมันก็จำใส่สมองพร้อมกับจินตนาการเสียเหมือนเห็นมากับตา มันบอกกับตัวเองว่าอย่างไรเสียมันจะไม่ยอมมานอนเฝ้าไร่เด็ดขาด เพราะไร่ตะก้อมนั้นอยู่ไม่ห่างจากไร่ของมันเลย เรียกว่าห้างที่ตะก้อมตาย หากจุดไฟก็สามารถเห็นวับแวมเดินลัดป่าข้าวโพดหากันไม่เกิน10 นาทีเท่านั้น แต่แล้ว พอผ่านงานศพตะก้อมได้เพียงอาทิตย์เดียว ข่าวร้ายทำลายขวัญก็มาถึงมันจนได้ พ่อต้องไปทำธุระในตัวเมืองหนึ่งคืน ซ้ำพักหลังตั้งแต่ตะก้อมตายไป หมูป่ายังเข้ามาราวีกินข้าวโพดในไร่จนเกิดความเสียหาย จำเป็นต้องนอนเฝ้า เป็นเช่นนี้หน้าที่จะตกเป็นของใครเล่าถ้าไม่ใช่ไอ้เม่นลูกชายคนโต มันจึงจำเป็นต้องมานอนหนาวสั่น ทั้งจากอากาศกลางป่าและความหวาดผวา เมื่อมองเห็นเงาตะคุ่มรับแสงจันทร์ของห้างตะก้อมหลังนั้น เสียงนกฮูกแผดร้อง พร้อมกับเสียงสังกะสีเก่าๆที่ตีแปะทับตับจากลั่นโครมคราม เล่นเอาไอ้เม่นสะดุ้งร้องลั่นคว้าปืนมากอดเอาไว้ ใจมันอยากจะจุดไฟไล่ความมืดเต็มที แต่ความคิดที่ไม่รู้ว่าใครเอามาฝังหัวให้ว่า ผีมันจะเห็น จึงได้แต่นั่งขดตัวใต้ผ้าผวยซุกอยู่ในมุมห้าง มองออกไปด้านนอกผ่านหมู่ต้นข้าวโพดที่สูงแค่หน้าอก ตรงไปยังหลังคาห้างของตะกอมที่อาบแสงจันทร์ด้วยอาการหวาดผวา
เฮ้ยอะไรอะ โถ่ไอ้หมูบ้าเอ้ย นี่ เฮ้ย ตกใจเหี่ยวแถบเล็ดแม่งเอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ชิบหายแล้วกู
ฉับพลันนั่นเอง สิ่งที่ไอ้เม่นไม่อยากให้เกิดก็อุบัติขึ้นจนได้ มันเห็นกับตาว่ามีแสงสว่างวาบปรากฏขึ้นที่ห้างของตะกอม แน่นอนว่าเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากแสงตะเกียง แล้วใครกันล่ะที่เป็นคนจุด เมียของตะก้อมหรือ ไม่น่าใช่ เพราะก่อนที่มันจะออกมาจากบ้านเมื่อตอนเย็น เมียของตะก้อมยังมาฝากฝังให้มันดูไร่ข้าวโพดซึ่งอยู่ติดจนแทบจะเป็นผืนเดียวกันให้อยู่เลย ด้วยว่าตัวนางยังไม่เสร็จธุระเรื่องงานศพผัว ยังมีข้าวของที่ต้องส่งคืนวัดอีกมากมาย
ไฟห้างตะก้อมเปิด แล้วใครมาเปิดวะเนี่ย สวยแล้วงานนี้
แสงไฟที่ว่าดับวูบลง เหลือเพียงความมืดมิดอีกครั้ง
เฮ้ยแหกเฮ้ยเอาไอ้ไฟดับ
ด้วยอารามที่ขวัญหนีดีฟอไอ้เม่นเผลอแหกปากร้องลั่นเป็นคำรบสอง และมันเลวร้ายมากเสียด้วย เพราะทันทีที่มันแหกปากออกไป ต้นข้าวโพดตรงหน้าแหวกออกเป็นทาง พร้อมกับเงาร่างของใครคนหนึ่ง เดินฝ่าตรงมาทางห้างของมันช้าๆมันไม่ใช่คนสายตาสั้น ฉะนั้นจึงแยกออกได้ไม่ยากเย็น ร่างนั้นเป็นชายไม่ใช่หญิง ซ้ำยังเดินมาจากห้างของตะก้อมอีกด้วย จะเป็นใครไปได้อีกเล่า ถ้าไม่ใช่ชายเจ้าของห้างที่ตายไปยังไม่ได้2 อาทิตย์ดีด้วยซ้ำ
ทุย เสียงที่คุ้นเคย โอ้โหลุงก้อม ขากเสลดอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวใส่ก็ไหลออกมาหรอก ไส้มันไม่ไหลออกมาง่ายๆหรอกไอ้เม่นเอ้ย มึงนี่ก็พูดไปเรื่อย ชัดเจนและแน่นอน ผีลุงก้อมแน่ๆ
เงาร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆที่สุดก็หยุดอยู่กลางดงข้าวโพด ห่างจากห้างไม่ถึง10 เมตร
อ้าว ไม่ใช่ไอ้ผุยหรอกหรือ
ผีตะก้อมถามเสียงลากยาวยานคาง ไอ้เม่นสะดุ้งเฮือก
ไม่ใช่จะตาก้อม อย่ามาหลอกมาหลอนผมเลยนะ อ๋อไอ้เม่นนี่เอง ลุงฝากดูหน่อย ไอ้ผุยพ่อเองนะ มันเอายาเส้นทิ้งไว้หรือเปล่า อย่าเส้นงั้นเหรอครับ ใช่ ปกติแล้วไอ้ผุย มันจะเอาซุกไว้แถวแถวหลังคา เอ็งช่วยดูให้ข้าที นะ ทุย ได้ครับ โอ้ย ใต้หลังคา พ่อนะพ่อโอ้ย เราอยู่ไหนวะเนี่ย ตาก้อมครับ ผมหาไม่เจอ
ผีตะก้อมเห็นดังนั้นก็ถอนให้ใจยาว
มา เดี๋ยวข้าขึ้นไปหาเองก็ได้ รอแป๊บ
และเพียงไม่กี่วินาที ร่างผอมเกร็งของผีตะกอม ก็โผล่พรวดมายืนจังก้าอยู่ต่อหน้าไอ้เม่น ต่างคนต่างนิ่งอยู่พักเดียวเท่านั้น
ปะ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 โอ้โหขึ้นมาแบบ 3DX โอ้โห เต็มสองตา
ผีตะก้อมก็ทำท่าควานหาอะไรอยู่ที่หลังคาห้าง
อยู่ไหนนะ มันน่าจะ เจอแล้ว
เสร็จแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่ง แกะห่อยาเส้นพันและจุดสูบด้วยอาการเชื่องช้า
โอ้ ชื่นใจจริงๆ
จังหวะที่ตะก้อมจุดไฟ ไอ้เม่นเห็นถนัดตา ใบหน้าของตะก้อมเป็นรูโหว่จริงๆ
โอ้โห ลูเบลอ เลย
ไอ้เม่นต้องทนนั่งทรมานสูดดมกลิ่นคาวเลือดปนกลิ่นยาเส้น ที่ตะก้อมพ่นออกมาอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งผีตะก้อมไอ แล้วก็ขากเสลดดังเช่นที่เคยทำ ก่อนจะถอนหายใจหันมาทางไอ้เม่น
ไอ้เมน วันนี้เอ็งเป็นอะไร ทำท่ายังก็เห็นผี ก็เห็นผี อ๋อไม่มีอะไรเลยจากตะก้อมอากาศดีดีวันนี้นะฮะ โอ้ย ไอ้ห่านี่ กูก็กลัวนะผีเนี่ย เห็นกูมาเฝ้าห้างทุกวันหมูเหมือนกูไม่กลัว กูกลัวผีเหมือนมึงนั่นแหละ <laughs> เอาละ เดี๋ยวกูกลับห้างกูก่อน บัดเดียวไอ้หมูบ้านั่นมาแทะข้าวโพดไล่กูหมด ขอบใจนะขอบใจ ครับ ลาแล้ว ลารับไม่ใช่ครับ ลาก่อนครับลุงก้อม ไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เอ็งมียาพาราติดมาบ้างไหมวะ ข้าปวดหัวเหลือเกิน เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย ปวดอยู่ข้างเดียวเนี่ยล่ะ ยา พาราไม่มีครับ ลุงก้อม เอ็งว่าอะไรนะ ก็ได้ยินไม่ชัด ไหนพูดใหม่สิ
ถามไม่ถามเปล่า ยังขยับเข้ามาใกล้นั่งยองยอง
ย ทำไมมันปวดหัวแบบนี้ เต็มตากระแทกใจ ขอไปก่อนละนะ
ไอ้เม่นภาพตัดดำมืดไปเลยหลังจากนั้น มันนอนจับไข้อยู่เกือบอาทิตย์ พอฟื้นตัวก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง แทนที่พ่อแม่ของมันจะโมโหให้ผีตะก้อม กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่เอ็นดูสงสาร พ่อของไอ้เม่นบอกว่า นั่นเป็นพฤติกรรมที่ตะก้อมทำอยู่บ่อยครั้งเวลามานอนเฝ้าไร่ บางคืนแกก็จะเดินลัดป่าข้าวโพดมานั่งสนทนาสูบยาด้วย ถ้าวันไหนพ่อของไอ้เม่นไม่ไป ตาก้อมแกจะรู้ดีว่ายาเส้นซุกไว้ตรงไหน ที่มาปรากฏกายให้ไอ้เม่นเห็นคงไม่ใช่ต้องการหลอกหลอนเพียงแต่เหงาเสียมากกว่า
โถพ่อ ผมก็รู้นะว่าตาก้อมอ่ะแกตายแบบไม่รู้ตัว เช็ดปืนอยู่ดีๆปืนลั่นตายอย่างนั้นเป็นใครใครก็ไม่รู้ว่าเป็นผีหรอก แต่คราวหน้าผมไม่เอาแล้วนะ จะยังไงก็ตาม ผมไม่ไปคนเดียวแน่นอน พ่อผมไม่อยากเจอตาก้อมแล้ว <laughs> เข็ดจนตาย
เรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้